นี่นะ ดอทสี่นะครับ เป็นไงแดงเลย นะคันนี้ มีน้ำเจือปนอยู่นะครับหลายคนอาจจะลืมตรวจเช็คนะครับเกี่ยวกับน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกนะครับทุกต้องเปลี่ยนทุกประมาณ สี่หมื่น โลเนาะก็คันนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วก็เป็น อีซู รุ่นเก่าเนาะ Gold Series บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนหม้อลมเบรกมาเขาบอกว่าไล่อะไรมาใหม่แล้วแต่ก็เราไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะคันนี้เปลี่ยนเจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกถอดเบรกหลังลงมาดูแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องตรวจวัดนะครับน้ำมันเบรกว่าสภาพน้ำมันเบรกของคุณเนี่ยปกติไหมนะตรวจได้ตั้งแต่ ดอทสาม ดอทสี่ ดอทห้าจุดหนึ่ง นะครับถ้าน้ำมันเบรกยังโอเคจะเป็นสีเขียวเนาะอันนี้เราก็ใช้เวลาตรวจสอบน้ำมันเบรกของรถลูกค้านะครับถ้าเริ่มไม่ดีจะเป็นสีส้มหรือถ้ามีน้ำเจือปนเยอะเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงเลยเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยน้ำมันดูไม่ได้ดำมากเท่าไหร่หรือเปล่า ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะอันนี้รถมันสูงนะครับนี่นะ ดอทสี่นะครับ เป็นไงแดงเลย นะคันนี้ มีน้ำเจือปนอยู่นะครับ เรียบร้อยก็ service ดีกว่าไม่งั้น เบรกคุณอันตรายนะครับเรื่องเบรกเป็นเรื่องสำคัญ อย่าลืมตรวจเช็คคันนี้ก็ อย่างที่เห็น จอนบงจานเบรกถอดเจียหมดนะครับเพราะว่าสภาพเดิมแรกคือยับเลยแล้วก็ ดัมหลังก็เหมือนกัน ก็ดูแลกันไปอันนี้เป็นคุณลุง เป็นคุณลุงขายทำกับข้าวอยู่แถวนี้เราก็เป็นลูกค้าอะไรกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวดูแลให้ครับ อ่ะคันนี้นะครับเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูตอนแรกดูไปแล้วว่าน้ำมันมีน้ำปนดูดิสีก็ดำมากนะครับไม่รู้ว่าเก่าแค่ไหนแล้วก็มีตะกอนมีอะไรด้วยนะอันนี้อย่างที่บอกเราใช้เครื่อง flushing โฟตอนทั้งระบบนะครับเป็นน้ำมันเบรกโฟตอนด้วยไม่มีการย้ำนะครับไม่ต้องเหยียบย้ำเหยียบย้ำแล้วจะเป็นเสียบหัวเลยแล้วก็มีคนนั่งปลดที่ตัวคาลิปเปอร์เลยเทคนิคการไล่น้ำมันเบรกไม่ใช่ว่าไล่มัวๆอันนี้เราไล่ตามที่ไล่ตามแป๊บยาวที่สุดส่งผลดีที่สุดนะครับเป็นเทคนิคก็จะมีวิธีการดูอยู่แล้วหลายคนอาจจะไม่รู้เนาะแล้วก็มองได้เลยสายน้ำมันเบรกมาจากจุดไหนนะครับตัวไหนยาวที่สุดเราก็ไล่ไปหลังขวา หลังซ้ายแล้วก็ไปด้านหน้าแล้วก็รถแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะยาวซ้ายขวาโตต้าอีซูนู่นนี่นั่นไม่เหมือนกันนะครับไล่กับ feeling เครื่องเนี่ยรับรองว่าจบนวลสบายแน่นอนนะครับนี่อันนี้ก็พี่เอกกำลังไล่อยู่ ก็ไล่จนกว่าน้ำมันจะเปลี่ยนสีเลยของเราก็อาจจะดูง่ายนิดนึงเพราะน้ำมันเบรกของโฟตอนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับสายก็จะดูค่อนข้างชัดเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันตอนที่ ใส่น้ำมันเสร็จครบแล้วเดี๋ยวจะตรวจเช็คให้ดูอีกทีว่าน้ำมันเนี่ยไอ้เครื่องตรวจเนี่ยมันไม่ได้โมเมนะของเดิมที่เป็น ตรวจแล้วเป็นน้ำใช่ไหมไฟแดงแล้วเดี๋ยวของใหม่จะเป็นสีอะไรเดี๋ยวไปดู นี่เลยครับตอนนี้ก็ flushing น้ำมันเบรกทั้งระบบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกับน้ำมันเบรก ตัวใหม่ใกล้อันนี้น้ำมันเบรกโฟตอนนะครับของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเห็นป่ะเป็นฟ้าฟ้าอันนี้เราก็เปิดเครื่องนะ เป็น ดอทสี่จุดหนึ่ง นะครับทนความร้อนสองร้อยเจ็ดสิบองศา นี่เห็นป่ะก็จะเป็นสีเขียวนะครับไม่มีสีส้มหรือสีแดงขึ้นอันนี้ก็คือน้ำมันเบรกอยู่ในสภาพปกติพร้อมใช้งานไม่มีน้ำเจือปนอ่าเรียบร้อยอันนี้ก็ รอส่งงานนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานใหม่ให้เรียบร้อยนะครับไล่ ฝุ่น ด้านลงด้านหลังในจานดัมให้หมดเลย ก็ลูกค้าแบบใช้งานจอดทิ้งนะครับรถเก่าแต่ต้องดูแลนะน้ำมันเบรกเป็นเรื่องที่อย่ามองข้ามนะครับ ทุกอย่างที่เป็นของเหลวในรถเราต้องดูแลหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้หมดเลยทางเราก็มี service เนาะเข้ามาได้ครับ